อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน ว้าย คือเย็นแท้
แม่เดี๋ยวพ่อใส่เสื้อแขนยาวแม่
บ่ บ่
มันก็หนาวตัวเนาะ
บ่
เออ มีซูเปอร์มาร์เก็ต
ยายพามาเลาะ
มาหาซื้อของมาตลาด
เออ <chuckles>
มีตาฮักกัน
เออ อะไรนี่ มา แม่เขาเอิ้นว่า อั่น หมู่บ้านบ่นี่
จังหวัด
ฮะ
ปามเชอ
ปามเชอร์นี่เดะ จังหวะ จังหวัดบ่นี่
อืม ปามเชอขึ้น
ปามเชอร์นะคะเป็นจังหวัด
ปามเชอแม่ แม่นั่นขึ้นออสนาบุแม่บ้านบ้านถอดขึ้นออสนาบุ
จังหวัดหนึ่งของเยอรมนีนะคะ <sighs> เย็น นี่มีแดดแจ่มนะคะนี่ไงเขามีตลาดให้เดิน
จังหวัดจังหวัดแยกออกมา
ซัมพ้อคนเพิ่นเอามาหอบเอาของเนาะ
อืมผู้เฒ่าผู้แก่
ก็แบบว่ามีตลาดอิหยังจั่งซี้ล่ะ
หาซื้อเบิ่งสิ่งเบิ่งของนี่แหละหายาก
คือบ้านเรานี่ล่ะพี่น้องเนาะ อืม เบิ่งบ้านเบิ่งเมืองค่ะ
ยางใส่พี่ไป
อ่า เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศนะคะ
พี่ มาเบิ่งบักหลามาเบิ่งดอกไม้นี่ยัง
ยายพาย่าง เพิ่นขี่จักรยานมาก็มีเดะพี่น้อง
ซื้อยังนอมากินนอ อุ้ยมาเบิ่งในบักเอฟเปียนั่น
โอ้ เห็นไหมเนี่ยกุหลาบ ดอกไม้ มีต้น
แต่เปงมันเพิ่นปลูกต้นซ้ำนี่บ่อยู่บ้านนี่นะ
อ๋อ อยู่ อั่น อยู่ห้องทำงานเพิ่นน่ะ อืม เหมือนตลาดนัดบ้านเรานั่นแหละพี่น้องเรา <chuckles>
อุ้ยเดี๋ยวนี้ <laughs>
เพิ่นว่าเราเป็นคนบ้านเพิ่นเดะน่ะ
นั่นเหรอ
อือ
ฮะ
คนจีนว่าหั้น
อืม
เพิ่นว่าแม่นเราเป็นคนบ้านเพิ่น เพิ่นแนมเราอะ
เออเออนั่นล่ะมันอันนั้นงีกหนามันงีกหนาได้อยู่เออน่าก็ว่าเป็น
เพิ่นสิมาทัก <chuckles> สวยจังเลยหม่าม้า
ดอกนี้แล้วดอกงามอันเอาไปใส่ใจกันกันนะ
แม่นี่ก็งามแม่ ดอกอะไรนี่ อืม สวยจังเลย อือ เขาเจ้าก็มาย่างกันเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศ ตลาดนัดนะคะ บ้านเราก็สิตลาดนัดคือกันล่ะ โอ้ สตรอเบอร์รี่
แม่ยายไปใส่นี่ยายซื้อบักให้อย่าไปจับของเพิ่นได้ลูก
โอ้
มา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 
สตรอเบอร์รี่
โอ้บักหลาสิเอา
โอ้
ฮัลโหล สตรอเบอรี่ Zwei fünf, ja? Ja. Okay. Ich nehme zwei, ja?
<chuckles>
ส่งมาลูก
อิหยังแม่ โอ้บักบักส้มบ้านเพิ่นอิหยังนี่บักส้มอิหยังนี่พี่น้องเบิ่งแหน่บักส้มอิหยังนี่บักส้มเปียก
Ja.
<laughs> บักส้มเปียก
Schön, ขอบคุณครับ
อ๋อขอบคุณครับก่อนลูก
ครับ
Danke.
My Enkelkind von Thailand gekommen gestern.
อืม
Kann nicht Deutsch, ja. Und hier?
Neue Ernte, drei Stück, zwei
กินติล่ะลูก
Drei Stück, zwei Euro.
Ja, Stück siebzig.
Und Gurke?
Zwei Stück, ein Euro.
Ja? Ich nehme ein, äh,
Zwei Stück für ein Euro.
บักแตงบ้านเพิ่นเด้พี่น้องเห็นบ่อุ้ยคือยาวดีแท้นั่นน่ะแตงบ้านเพิ่นเออแอปปงแอปเปิลร้านขายผลไม้นะคะบ้านเราก็สิมีบักพร้าวบักนัดบักหยังแหละเนาะเออนี่บ้านเพิ่นเนาะเออพี่น้องเพิ่นเสื้อผงเสื้อผ้าบ้านเพิ่นเดะนี่ตลาดนัดเดะนี่
นี่น้องจะกินไหมลูกยาย
โอ้ขนมขนมเออบรรยากาศนี่ล่ะพี่น้องก็ก็มีคนนะคะแต่ว่ามันไม่ครึกครื้นอะไรมากมายเหมือนอยู่ที่บ้านเรานะคะตลาดนัดบ้านเราก็สิเออคนแตกยืดๆแหล้วเนาะพี่น้องเนาะเนาะเออเพราะว่า <laughs> สุภาพรพาทัวร์ค่ะพู้นแหล้วค่ะอ้าวคือลายดีแท้ยายลายดีขนาดเลย <laughs> โอ้เสื้อผ้าคือลายลายงามแท้พู้นน่ะ <laughs> ว่าแม่นอั่นตลาดนัดบ้านเราพู้นล่ะหวาอืมเดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆนะคะทุกคน
คือปล่อย
อาฮะ
แกงเขียวมา
คือผู้ใดโอ้ลายดอกเขาว่าซั้น
ไม่ดอก
อืมมันมันคือยายก้อมแท้เว้ยแนวนี้เนาะ
เอ้ยคือแห้งยังวะนั่นแม่อยากซื้อไปให้เราอยู่
อ๋อถ้ามันคือยายก้อม อืมเลามักใส่แบบนี้นะแม่
เออหุ่นละมือเมื่อหุ่นละแม่นยังนั่น
มีร้านขายเนื้อนะคะพี่เออเขาเจ้าคือเฮ็ดดีแท้เนาะ
อ๋อนั่นไอ้ฮะ
แบบว่าเขาทำดีมากนะเอา
เฮาสิอัน
รถมาเปิดขาย
ย่างมื้ออื่นนะ
อืม
เฮาไปย่างมื้ออื่น
เพิ่นก็สิเอารถมาเปิดเนาะพี่น้องเนาะเออเป็นร้านขายเออเฮ็ดดีคัก
ไก่
<laughs>
สวัสดีครับ
อ้าวผู้ใดนี่ <laughs> คือหน้าใหญ่เปิ่งเคิ่งดีแท้
มีภาพยาง มีภาพยางตลาดครับตลาด
อา อันนี้ร้านไก่ Chicken
ไก่ร้านเนื้อขนมปัง
อืมร้านขนมปังร้านชีสนะคะทุกคนร้านชีสอยู่นี่เพิ่นก็จะกินชีส <laughs> Hello <laughs> เพิ่นก็สิกินชีสมันมักกินชีสอยู่ตั่วแม่
เอามากะซื้อที่ละ
อาชีสโอ้ชีสมีหลายชีสนะเนี่ยมีมีใส่นั่นใส่นี่เข้าไปนำบ่รึจั่งใดบุนี่เนาะเออ <laughs> Hello
อันเฮาสิ อยากกินเค้กจัง
นี่ไงไก่
จ้ามาดูกระต่าย
ไก่ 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 โอ้ เนื้อกระต่ายก็มีนะคะ
กินอยู่บ่กินไก่อยู่บ่
อ่า ไก่
ฮะ
ไก่ย่าง
กินบ่ เอาไปย่างบ่นี่ขามัน
เอาขามันน่ะแม่ เออ
ฮัลโหล Ich nehme dir mal hier.
มามาซื้อไก่อยู่นะคะ
Ja.
อืม
Ich nehme mal fünf. Ja.
อันนี้อิหยังน้อนี่ ส้มหมู ส้มหมูบ่นี่คือหยัง <laughs> อ๋อ อันนี้ฮอทดอกไก่นะคะ ในอะไร กระต่าย มาม่าบอกว่ากระต่าย
โอเค Ja.
โอ้ ไก่ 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 ไข่ ฮะ
ชีส
โอ้ อันนี้ก็ร้านชีสด้วย
ร้านนี้อลังการมากเลย ร้านอลังการ
อลังการมากเลย ดูซิเขาทำเป็นเหมือนแบบ อืม
ไปดูเนื้อ
อันนี้ก็เป็นแฮมนะคะ เป็น <clears throat> เป็นเนื้อหรือเปล่าเนี่ย บีฟหรือเปล่า อืม เป็นแฮม
ชีสหนูชอบกิน
โอ้ ชอบเหรอ เอาแบบไหนอะ
ให้
ฮะ
ให้มองสี
เอาไปให้เมาซี เมาซีมันไม่กิน
มันชอบกินชีส เอาตัวนี้ตัวนี้นี่ตัวนี้
ที่ตัวไหนมันแสบ
เออ
นี่
น้องกินเลย
หนีมันชอบกินชีส
โอเคโอเค
ไม่ยายซื้อให้
โอ้ยอยู่อยู่ในอันการ์ตูน
อันนี้ชีสก็ในการ์ตูนจ้าสิกินได้อัน
การ์ตูนอยู่ใส่
ในการ์ตูนนั่นอันอิหยังก็
นี้อันนี้
Tom and Jerry หนูมันมากินชีส
บ่ เออเออเออ
ปูนชีสเลยนะเป็นก้อนใหญ่ๆอลังการ
ดูซิเป็นก้อนอลังการมากเลยอ่ะ ดูชีสอ่ะ
คือดีแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกหลานตัวมันต้องรอ
เออขนมปงขนมปังอ่ะทุกคน อืม มันหนาวเนาะเขาก็เอามาทำ
การกำลังดี
อืม
คือว่าว่าหนาว
มันเย็น
นี่เอาตัวนี้ให้ลูกหลานไปกินกับกับใบ
อันเหลืองๆนั่นคืออันนั้นแม่
นี่นี่ที่นี่
มันบ่คือกันบ่แต่ละอัน
กับตัวเขานี่ตัวเขากัน
แต่ละอันมันก็สิผสมมันอันนั้นนี่บ่คือกันนั่นเนาะอืม
กัน บ่คือกันคือกันอันละเหม็น
แต่หมักหมักนี่ยังบ่ต้องใส่แมสรู้สึกว่าใส่ชีวิตอิสระขึ้นหลายแมสบ่
นั่งก็เหม็น
บ้านเรามันติด มันติดใส่แบบว่าลงมาก็ถามหาแมสเห็นว่าเออมันเป็นแปลกๆว่าอ้าวแมสล่ะอย่างงี้
อ่า มันเป็นแปลกๆมัน เดี๋ยวจังนาทีเก้านาที
พู้นล่ะ เจ็ดแปดนี่ล่ะ
Ich nehme diese.
นี่สั่งแม่สั่งทำ
Genauso. Ja, alle. Gut so? Ja,
อืมมาม่าสั่งแล้ว
Äh, was schmeckt gut nochmal, weiß ich nicht.
อ่า <laughs> ซิมได้บ่ติพอเปลี่ยน
Hast du keine probieren, ne? Hat sie keine probieren?
<laughs> อือฮึ
Oder diese auch gut schmeckt, oder ich weiß nicht. Diese.
Nein? Ja.
Das ist pikant im Mittelalter. Acht Monate gereift, also schon ziemlich würziger Käse.
Geht, ne, oder?
Es ist, ja, diese acht Monate ist Jung Gouda zum Beispiel ist nur vier Monate, vier Wochen.
ขายของ
Aha.
Haben wir vier Monate.
Normalerweise, wie lange äh, gut? Vier Monate, acht Monate, sechs Monate. Lange
Ja, wie älter der wird,
oder? Also
wird immer kräftiger. Möchtest du was Kräftiges oder lieber was Mildes?
Ja.
Lieber kräftig?
Ja.
ใช่ใช่ใช่
อืม
Ja, nehm einer, diese na kleine.
Ja, das ist
Ja, genau.
เฮ้ย
ชีสนี้มันเหม็นลูกกินไม่ได้ มันเหม็นมัน
มัน
มันไม่ใช่
ไม่
เหม็น
หนูน้องเป็นหนูวะ
น้องจะเป็นหนูเหรอลูกมันเหม็นนี้นั่นก็เหมือนกัน
เออ
แน่
ไม่เอาไม่เอาหนูไม่ให้กิน
หนูไม่กิน
ไม่เอาไม่เอา ไม่เอาหนูกินไม่ได้
<laughs> อา
ไหนดูสิ
อันนี้ก็จะเป็น
น้องกิน
อันนี้ อันนี้เนื้อวะ
อันนี้ร้านขายเนื้อ
โอเค
อันนี้เนื้อ
แต่น่าจะเป็นพวกบาร์บีคิว
อันนี้เป็นร้านเออ
บาร์บีคิวพวกอย่างนี้ซาไปยาเอามาเอาไปย่าง
เอาไปย่างได้เลย หมัก เราไปย่างได้เลยนะคะทุกคนก็
หรือว่าต้องบ่ต้องไปหมักอีก
โอ้โฮ อืม ร้านขายเนื้อร้านขายเนื้อคือบ้านเรานี่ล่ะพี่น้องแต่ว่าบ้านเพิ่นเพิ่นสิเปิด เปิดขายวันนี้ได้ของเยอะแยะเลยนะคะเราก็จะไปทำกินกันเนาะก็ฝากกดติดตามนะคะกดไลก์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณกำลังใจนะคะ
เอานี่เอาเดี๋ยวไม่ถือเห็นยังเอาไป
ค่ะไปแล้วค่ะ
ไปไปเบิดอยู่น้ำไม่ย่ายนี่ล่ะ
บ๊ายบาย